มันจะเป็นเวทมนต์เทคนิคช่างนะคะ เป็นความสามารถเฉพาะตัวของนักเล่นเกมอะไรก็ตามแต่ แค่เป่าลมเต็มที่เข้าตลับแฟมิคอม ตลับที่เคยเสียบไม่ติดก็จะติดขึ้นมานั่นเอง ตลับเกมแฟมิคอมกว่า 90% บนโลกเนี่ยต้องเคยโดนน้ำลายเกมเมอร์กันมาแล้วค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของ Goulud ที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาพูดถึงแฟมิคอม สารคดีฉันเกิดในยุคแฟมิคอม เรื่องราวแห่งความทรงจำของแฟมิคอม บนบนล่างๆ ซ้ายขวาซ้ายขวา BA Start นี่ก็จะเป็นสูตรเกมนะคะ ที่เด็กๆในยุค 90 เนี่ยจำขึ้นใจยิ่งกว่าสูตรคูณแม่ 12 อีกค่ะ โดยจุดเริ่มต้นของโคนามิโค้ดค่ะ ถูกใช้ครั้งแรกนะคะในเกม Gradius แต่ก็ดันเป็นที่นิยมนะคะ จนจำขึ้นใจ ก็คือการเล่นเกมคอนทาที่ใส่สูตรนี้แล้วนะคะ จะได้ 30 ตัว เมื่อรวม Continue ยังไงก็เล่นจบค่ะ สูตรดังกล่าวนะคะ ก็ยังมีการใช้ต่อมาเช่น Tokimeki Memorial Metal Gear Rising ค่ะ เป่าตลับ มันจะเป็นเวทมนต์เทคนิคช่างนะคะ เป็นความสามารถเฉพาะตัวของนักเล่นเกมอะไรก็ตามแต่ แค่เป่าลมเต็มที่เข้าตลับแฟมิคอม ตลับที่เคยเสียบไม่ติดก็จะติดขึ้นมานั่นเอง จากการสันนิษฐานนะคะ ซึ่งไม่ได้มีการยืนยันเป็นที่เป็นทางนะว่าการเป่าตลับเนี่ย จะทำให้เกมที่เปิดไม่ติดเปิดติดขึ้นมา ก็จะสืบเนื่องมาจากคราบฝุ่นนะคะ ที่เข้าไปเกาะแผงวงจรทองเหลือง เมื่อเราเนี่ยเป่าฝุ่นนั้นก็จะหายไป แต่แทนที่ด้วยน้ำลายหรือเปล่านะ ซึ่งจะทำให้แผงวงจรจริงๆเนี่ยอาการหนักกว่าเดิมค่ะ ภายหลังเนี่ยทาง Nintendo Official เนี่ยเขาออกมาแจ้งนะคะว่าไม่ควรทำด้วยวิธีนี้ แต่ช้าไปแล้วนะคะ ตลับเกม Famicom กว่า 90% บนโลกเนี่ยต้องเคยโดนน้ำลายเกมเมอร์กันมาแล้วค่ะ การเป่าตลับเกมนะคะ ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยเป่า แต่ไม่รู้ใครนะคะคิดสูตรนี้แล้วมันก็ได้ผลค่ะ เกมไหนเสียบไม่ติดเนี่ยก็จะเป่าจนกว่าหน้าจะมืดแล้วก็เสียบอีกทีก็จะติดนั่นเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านะคะก็คือวิธีการเป่าตลับนี้ดันใช้กันทั่วโลก ทั้งที่เวลานั้นนะคะก็ไม่ได้มีโซเชียล ธรรมเนียมการเป่าตลับเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนวัฒนธรรมที่รู้จักกันดีในหมู่นักเล่นเกม โดยที่ไม่รู้ว่าใครนะคะคือคนแรกที่คิดเป่ามัน มันแพร่หลายนะคะจนรู้วิธีนี้กันทั่วโลกยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เล่นไม่เก่งเป็นจอย2ถ้าเราเล่นแฟมิคอมคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีพี่น้องนะ หรือเล่นกับของเพื่อนเนี่ยก็จะแย่งกันเป็นจอย1ค่ะ ด้วยวลีที่ว่าถ้าเล่นไม่เก่งเนี่ยก็ต้องเป็นจอย2ซึ่งความจริงนะคะ ปรัชญาการเล่นไม่เก่งเป็นจอย2เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ เนื้อแท้ของมันนะคะก็คืออำนาจนิยมนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นได้นะคะว่าในพี่น้องหรือผู้ที่เป็นพี่เนี่ยก็จะได้จอย1ในหมู่เพื่อนเนาะ เจ้าของเครื่องเนี่ยก็จะได้จอย1นะคะ หรือว่าคนออกตังในร้านเช่าเกม สิ่งที่สนับสนุนแนวคิดอำนาจแฝงอยู่ในการเล่นเกม Famicom ก็คือ Select และ Start ค่ะ 2 ปุ่มนี้นะคะก็คือการกำหนดการเล่นทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกการเล่นการปรับแต่งเกม การเริ่ม การกดหยุดในระหว่างเกม เท่ากับว่าใครที่ได้ถือจอย1เนี่ยก็คือคนคุมเกมทั้งหมดค่ะ แถมยังได้เล่นก่อนแล้วก็ได้เป็นพระเอกค่ะ ส่วนใหญ่นะเกมที่มีตัวละคร2คนเนี่ยสำหรับโหมดการเล่น2คนนั้น จอย1เนี่ยจะเป็นพระเอก เช่นมาริโอกับลุยจิ ส่วนจอย2นะคะก็ได้แต่เล่นตามเกมไป เหมือนเป็นแบบที่พึ่งขอใบบุญน่ะ สำหรับจอย2นะคะ นักปฏิวัติเนี่ยก็อาจจะเปิดไมค์ตะโกนก่อกวนได้ในระหว่างที่จอย1เล่น แล้วก็อาจได้รางวัลการปฏิวัติเล็กๆครั้งนี้ด้วยการโดนเบิร์ดกะโหลกนั่นเองค่ะ อย่าดึงฉาก เกมแบบ co-op นะคะ หรือที่เล่นกันพร้อมกัน2คน แทนที่จุดประสงค์คือการช่วยเหลือกันและกัน แต่ความเป็นจริงนะคะไม่มี หรือก็มีน้อยมากจริงๆค่ะ เหตุผลก็คือเห็นเพื่อนตายเนี่ยมันฟินกว่าการเห็นฉากจบนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบวิ่งชิงของ ออกคำสั่ง โวยวาย และที่เจ็บที่สุดนะ นั่นก็คือการดึงฉากค่ะ อย่างใน Ice Climber นะคะ นี่ก็ไม่เคยโดดรอกันค่ะ ใครไวกว่าได้เปรียบ เป้าหมายการเล่นในการเล่น2คนเนี่ยก็คือการโดดให้เร็ว โดดให้ไว ให้ฉากดึงเพื่อนตายเท่ากับสำเร็จนะคะ หรือในคอนท่าเนี่ยฉาก3 Waterfall นี่ถ้าเกิดโดดดึงฉากไปมาเนี่ย 30 ตัวทั้ง2คนก็ game over เอาง่ายๆค่ะ เกมแบบที่ช่วยกันทั้ง2คนนะคะ แทนที่จะเป็นแบบร่วมมือกันไปจนจบเกม ยิ้มด้วยกัน มีความสุขร่วมกัน แต่ทั้งหมดนั้นนะคะ ก็เป็นแค่ภาพในอุดมคติเท่านั้นางทีนะคะ หน้าทีวีก็กลายเป็นเวทีที่มีการวางจอยวางมวยกันแทนนั่นเอง โดนแม่ด่าทีวีเสีย โดนแม่ด่าว่าทีวีเสีย เนื่องจากสมัยก่อนนะคะ เครื่องเล่น Famicom เนี่ยก็จะใช้การส่งสัญญาณภาพผ่านสาย RF ซึ่งเป็นหัวกลมๆ เสียบตำแหน่งเดียวกับสายเสาอากาศทีวี จะเล่นได้นะคะ ก็ต้องดึงสายอากาศทีวีออก แล้วก็เสียบสายของ Famicom พอเราเสียบเข้าๆออกๆอยู่นั้นนะคะ จนขั้วรับสายเนี่ยมีอาการหลวมอะ ทีนี้มันก็เลยไม่ชัดทั้งทีวีทั้งเกมค่ะ เราก็จะโดนแม่ด่าไปตามระเบียบนะ แต่ Famicom รุ่นหลังนะคะ ก็จะมีการผลิตออกมาให้ส่งสัญญาณผ่านสาย AV เหลืองขาวแดง ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับสายอากาศแล้ว แล้วก็ได้ภาพที่คมชัด สวยงามกว่า แต่ก็ต้องเป็นทีวีรุ่นใหม่ๆในเวลานั้นค่ะ จดสูตรลงสมุดการบ้าน การเล่นเกมยาวๆ โดยเฉพาะการเล่นเกมภาษา RPG ในยุคแรกของการเล่น Famicom นะคะ เขายังไม่มีระบบแบตเตอรี่แบบ เขายังไม่มีระบบแบตเตอรี่ backup นะคะ หรือเรียกว่า save ดังนั้นผู้เล่นนะ หากต้องการกลับมาเล่นที่จุดเดิมก็ต้องใช้ password บ้านเราเนี่ยก็จะเรียกว่าสูตร ไอ้สูตรที่ใช้ในการเล่นเกมนี่แหละค่ะ กลายเป็นจุดกำเนิดที่เรียกว่าสมุดเคล็ดวิชา เชื่อว่าทุกคนนะคะ เคยมีสมุดสำหรับจดสูตร สมัยก่อนนะคะ เขาจะเรียกว่า password ว่าสูตรค่ะ เราเนี่ยต้องก้มหน้าก้มตาจด password นะ ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่น จะได้เอามาเล่นต่อนะ เมื่อจดเสร็จแล้วก็ต้องตรวจแล้วตรวจอีก ประมาณว่าเขียนบรรจงกว่าทำการบ้านค่ะ เพราะว่าถ้าเราจดผิดนิดเดียวเนี่ย เล่นต่อจากจุดเดิมไม่ได้นี่หลอนเลยค่ะ บางคนเนี่ยก็จดใส่หนังสือเรียน สมุดการบ้าน บางคนอ่านจนได้ภาษาญี่ปุ่นไปเลยก็มีค่ะ ภายหลังนะคะ ก็เริ่มมีระบบแบตเตอรี่ backup เพิ่มเข้ามาแล้วค่ะ ระบบจดสูตรก็เลยหายไป แต่ผลกระทบของแบตเตอรี่ backup ก็คือ เมื่อทิ้งไว้นานๆนะคะ save จะหาย เนื่องจากระบบนี้นะต้องใช้ถ่านวงกลมแบบเครื่องคิดเลข ในการเลี้ยงหน่วยความจำเอาไว้ ถ้าเกิดถ่านหมดเนี่ย save ก็จะหายไปค่ะ ก็ต้องเอาตลับเนี่ยไปเปลี่ยนถ่านที่ร้านนาฬิกา หรือใครเก่งหน่อยก็แงะตลับเปลี่ยนด้วยตัวเองค่ะ เกมภาษาอ่านไม่ออก แต่บอกเลยว่าน็อก ในช่วงเวลาของ Famicom นะคะ เกมที่เข้ามาจำหน่ายในบ้านเราเนี่ย ก็เป็นเกมที่มาจากญี่ปุ่นเกือบทั้งหมดค่ะ จนกระทั่งการเข้าสู่ช่วงเวลาของเกม RPG เบ่งบานอย่างเต็มที่ในบ้านเรา ก็จะเริ่มมี Dragon Quest 2 มีนักเล่นเกมบ้านเรานะคะ หันมาให้ความสนใจในการเล่น ทั้งที่เราเนี่ยอ่านไม่ออก และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนะคะ คือพวกเขาเนี่ยเล่นจบโดยใช้แค่การจำคำสั่ง แล้วก็สูตรคุยกับทุกคนในเมือง กับการต่อสู้บ่อยๆ เพื่อให้เก่งขึ้นค่ะ ความเข้าใจในการจดจำคำสั่งของเกมของเด็กไทยนะคะ ทำให้เล่นสนุกได้อีกในหลายๆเกมต่อมาที่ไม่ใช่เกม RPG ค่ะ เช่นกัปตันซึบาสะนั่นเอง หรือเกมวางแผนนะคะ อย่าง Fire Emblem เนี่ย มันก็แสดงถึงความอดทนของเหล่านักเล่นเกมในเวลานั้นจริงๆนะคะ ลองถามเด็กยุคนั้นที่ผ่านเกม RPG มาว่า Final Fantasy สนุกไหม เชื่อว่าตอบได้กันเป็นวรรคเป็นเวรนะคะ ทั้งที่อ่านเนื้อเรื่องไม่ออกสักตัว แต่ก็พอรู้ๆนะคะว่าฮีโร่ไปกู้โลก แล้วก็พบฉากจบที่สวยงาม แล้วก็สุดตึงตาใจในความทรงจำนั่นเอง เพื่อนรักนักเล่นเกม ในช่วงปลายทศวรรษที่ 80 หลังจาก Famicom เนี่ยเริ่มเผยแพร่ในบ้านเราระดับหนึ่ง วงการสื่อสิ่งพิมพ์ในบ้านเรานะคะ ก็เริ่มมีการวางตลาดหนังสือเกม ทั้งรูปแบบนิตยสารที่นำเสนอเป็นคอลัมน์ที่เล่ารายละเอียดต่างๆของเกม แล้วก็เกมใหม่ๆที่กำลังออกมานะคะ โดยเล่มแรกเนี่ยน่าจะเป็น Weekly Famicom ขนาด A5 ในราคา 10 บาท แล้วก็เริ่มขยับมาเป็น Famicom Magazine ในราคา 35 บาท ก็เริ่มเป็นที่นิยมแพร่หลายขึ้นมาหน่อยนะ นั่นก็คือ Tombo Magazine แล้วก็ตามมาด้วย Mega แล้วก็ Game Mag ที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีบทสรุปเกม Famicom ออกวางจำหน่ายด้วย เช่น ไรกา โคนามิเวอร์ มาริโอ และหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ Famicom เล่มล่าสุดก็คือหนังสือฉันเกิดในยุค Famicom สำหรับคลิปนี้นะคะ Goulud ก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ